ก็ ฟังก์ชันต่อเนาะเป็นเรื่องแบบฝึกหัดนะฮะ ข้อ1เนี่ยจงพิจารณาว่าแผนภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้แผนภาพใดเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นฟังก์ชันอันนี้ง่ายเลย ฟังก์ชันห้ามอะไรฮะห้ามอะไร
ตัวนะครับ
ใช่ห้ามหลายใจความหมายคือตัวหน้าเนี่ยถ้าเป็น a เนี่ยชี้ไป1แล้วต้องจบห้าม a ชี้ไป2อีกนะครับ ซึ่งข้อ1ไม่มีก็เป็นข้อ2ก็ไม่มีก็เป็น ข้อที่ไม่เป็นคือข้อ3ใช่ป่ะเพราะเห็นตัว b ไหม เนี่ยตัว b x domain อะหลายใจนะชี้ไป1ด้วยชี้ไป2เนี่ยไม่เป็น นะครับแล้วก็ข้อ4เป็นเห็นไหม ไม่มีอะไรง่ายๆไปเลยข้อ2จากแผนภาพหรือว่ากราฟของความสัมพันธ์ต่อไปนี้เนี่ย จงพิจารณาว่าความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชัน และข้อใดไม่เป็นฟังก์ชันอันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าการพิจารณาฟังก์ชันมันมีหลายแบบใช่ปะ ถ้าแบบที่1เราก็ดูว่าหลายใจไหมก็ไม่มีอันนี้เป็นนะครับ แบบที่2มันก็ไม่ได้หลายใจนะคือมันคือรูปที่1อะแหละเพียงแต่ว่ามันเขียนอีกรูปหนึ่ง อันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับ แบบที่3เป็นกราฟแล้วพอมาเป็นกราฟเนี่ยเราจะพิจารณาฟังก์ชันได้ยังไงฮะ ทวนนะ พอมาเป็นกราฟเราจะพิจารณาฟังก์ชันได้ยังไง
เนื้อฝันฝันดี
ใช่ไหมลากเส้นแนวดิ่งถูกป่ะ แล้วตัดจุดเดียวเราจะพบว่ามันตัดกี่จุดครับ
ก็
เกินจุดหนึ่งถูกป่ะ ตรงจังหวะที่เป็นขั้นบันไดอ่ะ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ตรงเนี้ยโอ้โหตัดเพียบเลย <laughs> ใช่ไหม ตัดเพียบเลยแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยตัดจุดเดียวนะตรงเนี้ยผิดเลยเนี่ยตัดเพียบเลย นะครับ นะข้อนี้ไม่เป็นข้อ3ไม่เป็น ข้อ4เป็นไหม
เป็น
เป็นนะเราลากเส้นแนวดิ่งเป็นข้อ5เป็นไหม ลากแนวดิ่งเป็นฮะเป็นฮะข้อ6เป็นไหม เป็นฟังก์ชันไหมข้อ6ตรงนี้ตัดจุดเดียวนะแต่ว่าพอเข้าไปในวงเป็นไง ไม่เป็นถูกไหมฮะ ข้อ7เป็นไหม เป็นข้อ8เป็นไหม ไม่เป็นนะฮะเพราะตัด2จุดนะง่ายๆอ่ะไปเลยนะฮะ ข้อ3ครับความสัมพันธ์ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชัน ถ้าเกิดว่าเขียนแบบแจกแจงสมาชิกอย่างนี้เราก็ดูว่าตัวหน้าหลายใจไหมปรากฏว่ามีใช่ป่ะ3คู่ B และ3ดันไปคู่ C อันนี้เป็นไหม ไม่เป็นถูกต้องข้อ2เป็นไหม เป็นข้อ3เป็นไหมอันนี้ไม่ได้เขียนแจกแจงละยากหน่อยนึงก็ต้องคิดนะฮะ คือถ้า คู่อันดับ x y อยู่ใน a cross a แปลว่า x ก็คือ a ถูกป่ะ x เป็น0 y เป็นเท่าไหร่ x เป็น0 x เป็น0 y เป็น -2 ถูกไหม x เป็น1 y เป็นเท่าไหร่x เป็น2 y เป็นเท่าไหร่0ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นกราฟเส้นอะไร เส้นตรงเพราะนั้นมันเป็นอยู่แล้วนะครับข้อ4 x y น้อยกว่า x เมื่อ a เป็นอันนี้และ b เป็นอันนี้ ถ้ามันน้อยกว่าเนี่ย มันยังไงมันก็เป็นคือกราฟเส้นตรงเนี่ยยังไงก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ข้อ5ครับเป็นกราฟอะไรเนี่ย ตรงไม่ตรงตรงไม่ตรง ไม่ตรงถูกต้องคือน้องจำได้ไหมตอนที่เราเรียนกราฟเส้นตรงเราเรียนอะไรนะ y เท่ากับ ถูกไม่ถูก อันนี้เรียกว่ารูปมาตรฐานเนาะเราจะสังเกตว่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็น1แล้วสัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็น1ไม่ใช่สัมประสิทธิ์เลขชี้กำลังอ่ะดีกรีอ่ะนะครับเป็น1เพราะนั้นกราฟที่มี x กับ y ที่มันยกกำลังมากกว่า1อ่ะไม่ใช่กราฟเส้นตรง นะครับอันนี้สอนไปล่วงหน้าหน่อยนึงเลยคือ x ยกกำลัง2บวก y ยกกำลัง2เท่ากับ2ยกกำลัง2ไอ้นี้เรียกว่ากราฟวงกลมและเป็นวงกลมที่จุด00ด้วย โดยที่มีรัศมีเท่ากับ2จบเลย อะไรประมาณนี้ โอเคไหม พอมันเป็นกราฟวงกลมตัดกี่จุด2จุดเป็นฟังก์ชันไหม ไม่เป็นถูกต้อง ข้อ6เป็นฟังก์ชันไหม เป็นข้อ7เป็นฟังก์ชันไหม ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่า ข้อ7เนี่ยกาดาวไว้ก่อนนะ กาดาวไว้ก่อนนะ ข้อ7เนี่ยมันยกกำลัง3ครับ แล้วเราจะยังไม่ได้เรียนกราฟของ พหุนามที่ยกกำลัง3นะฮะ เพราะนั้นวิธีเดียวเลยที่เราจะทำข้อ7ได้คืออะไรรู้ป่ะ แทนคูณดับ x y โอเคไหม x เป็น0 y เป็นอะไร เงี้ยแทนไปเรื่อยๆ แล้วเอาไอ้เนี่ยมาพลอตกราฟโอเคไหม ดังนั้นข้อ7จะติดเอาไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อนนะ ข้อ8ครับข้อ8เป็นไหม
โอเค เป็น
ไม่แน่เหมือนกันฮะเพราะว่าข้อ8เนี่ย เป็นการแบบ square root ใช่ป่ะโดยปกติเราเห็น square root เนี่ยเราต้องทำยังไงครับ เราชอบมันไหม square root ไม่ชอบนะเราอยากกำจัดมันในการยกกำลังสองหรือว่าทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ข้อนี้ พอมัน square root อย่างเงี้ยเราบอกไม่ได้ครับว่ามันเป็นรูปอะไรฮะ ยังบอกไม่ได้ มันก็มีอยู่2วิธี1คือพยายามแก้สมการตัวนี้ให้ square root หายไป กับวิธีที่2ที่ง่ายกว่าก็คือทำแบบเมื่อกี้เลย <laughs> แบบเมื่อกี้เลย แทนคูณดับ x y โอเคไหม โอเคข้อ9ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ7 8 9เนี่ยข้อ9ฮะเป็นไหม เป็นฟังก์ชันนะ
เป็น
ไม่รู้อีกเหมือนกันฮะเพราะอะไรรู้เปล่าเห็นค่าสมบูรณ์ไหม สมการค่าสมบูรณ์มันมักจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นพวกตัว v ฮะ หรือว่าบางทีเนี่ย ก็เป็นตัว v อย่างนี้ครับ ทีนี้เราไม่รู้มันว่ามัน v แนวไหนฮะ เราไม่รู้ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อนี้มันไม่ใช่ตัว v หรอกมันน่าจะเป็นอย่างนี้ เป็นสี่เหลี่ยมครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ นะ เพราะนั้นวิธีทำพวกนี้ง่ายที่สุดคือ แทนค่าคูณดับ x y โอเคไหม โอเคไหม นะเพราะนั้นติดไว้นะ7 8 9อ่ะข้อ4ครับกำหนด ฟังก์ชันนี้ 2x ยกกำลัง2ลบ 5x นี่เขาให้หาแต่ละตัวอันนี้หาได้ไหม
ข้อแปด
ถูกเอา4แทนตรง x นะจบเอาลบ2แทนตรง x จบและไอ้ข้อ3แทนยังไงครับ
ไม่รู้
ในข้อ3นี่แทนยังไงฮะ มอง x ให้เป็นกล่อง จำได้ป่ะ ตรงไหนที่เป็นกล่องก็เอาของในกล่องเข้าไปใส่มาทำให้ดูข้อเดียวส่วนข้ออื่นมันไม่ยาก มันก็คือ f กล่อง เท่ากับ2กล่องยกกำลัง2ลบกล่องบวก5โอเคไหม แล้วเราก็เอา a บวก3ใส่เข้าไปในกล่อง อย่างนี้นะฮะ เพราะนั้นเราก็จะได้ 2a บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ a ลบ3บวก5อันนี้ทันไหม ต้องแจกลบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วคิดกำลังสองสมบูรณ์นะฮะ ก็เป็น2แล้วก็เป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังก็คือ6ถูกป่ะ 6a บวกหลังกำลัง2คือ9นะครับแล้วก็ลบ a ลบ a บวก2นะครับทีนี้เราก็แจก2เข้าไปก็กลายเป็น 2a กำลัง2บวกเท่าไหร่วะ 12a บวก18ลบ a บวก2เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายคือ 2a กำลัง2ลบ10บวก 11a บวก20ครับ จบ ได้ไหม ประมาณนี้ อ่ะข้อนี้ได้ทำบ้างหรือยัง ยังป่ะยังไม่ได้ทำใช่ป่ะอ่ะจดก่อนจด แล้วก็ไปต่อข้อ5แล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่า a บวก4เท่ากับ 6a บวก10จงหาค่าพวกนี้ อันนี้หาได้ไหม ข้อ5นี้หาได้ไหม ข้อ5หาได้ไหมฮะ
เอา
อย่าง ใจเย็นๆเหมือนข้อนี้น้องเรียนไปแล้ว คือ f a บวก4เท่ากับ 6a บวก10ถูกไหม ทีนี้เราต้องการ fx ใช่ป่ะเราก็ต้องบอกว่า a บวก4เท่ากับ x อันนี้ทันไหมa บวก4เท่ากับ x นะครับ หรือจะบอกว่าเท่ากับกล่องก็ได้ x เป็นกล่องอย่างเงี้ยแล้วแต่ชอบ ทีนี้ a อย่างเดียวมันเท่ากับเท่าไหร่ a อย่างเดียวก็เลยเท่ากับ x ลบ4แล้วค่อยเอาไอ้เนี่ยย้อนกลับเข้าไปแทน นะครับโอเคนะ เพราะนั้นต่อไปพี่ก็จะเขียนแล้วเป็น fx นะ แล้ว a อย่างเดียวก็คือ6แล้วก็ x ลบ4บวก10ครับ พี่ก็แจกเข้าไปเป็น 6 x 6 1 6 6 2 12 6 3 8 6 4 24ถูกปะแล้วก็บวก10ครับคำตอบก็คือ 6x ลบ14นี่คือ fx โอเคไหม หรือน้องจะมองว่า x เป็นกล่องก็ได้อะสมมุติว่าเราจะมองว่า x เป็นกล่องมันก็เท่ากับกล่องเห็นปะ เพราะนั้น a อย่างเดียวก็เลยเท่ากับกล่องลบ4เห็นไหม เพราะนั้น f กล่อง ก็เลยเท่ากับ เอากล่องลบ4เข้ามาแทนตรง a นี่คือกล่อง ตรงไหนเป็น x ที่ใส่กล่องให้หมดโอเคไหม จบไหม อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วมั้ง เรียนไปยังจำได้ปะ คุ้นๆใช่ไหม อ่ะจบ พอน้องได้ fx แล้วที่เหลือก็ไม่ยากถูกป่ะ อยากจะรู้ f2 ก็แทน2เข้าไปตรง x ใช่ไหมอยากรู้ f3 ก็แทน3เข้าไปตรง x จบนะฮะ ไปข้อ6ต่อ ข้อ6ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ6กำหนดให้ f เนี่ย แบ่งเป็น3ช่วงครับ แบ่งเป็น3ช่วงนะ อันนี้เข้าใจไหมในสมการ Function เดี๋ยวอธิบายให้นะ สมมุติว่า พี่วาดเป็นกราฟแล้วกัน x แล้วก็ y การที่เราแบ่ง x เป็น3ช่วงอย่างเงี้ยครับ ความหมายก็คือ -1น่าจะอยู่ -1 -1 ถึง1 1น่าจะอยู่นี้ แล้วก็มากกว่า1ช่วงแรกเนี่ย x น้อยกว่า -1 ก็คือโป่งๆแล้วก็ไปข้างซ้าย โป่งๆแล้วไปข้างซ้าย นี่คือช่วงแรก ช่วงที่2เนี่ย-1จนถึง1คือเอา-1ตรงนี้คือทึบๆแล้วไปข้างขวาที่โป่งๆไม่ นะครับ ช่วงที่3คือเอาตั้งแต่1จนถึงตี้เนี่ยก็คือทึบตรงนี้ แล้วก็ไปข้างขวา จบไหมแบ่งเป็น3ช่วง โอเค ความหมายก็คือถ้าตรงนี้คือเหมือนเป็นจุดแบ่งถูกป่ะแบ่ง นะ เราก็ต้องมองสมการอะว่าค่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นข้อแรก f5 อยู่ในช่วงไหนครับ1 2หรือ3ครับ f5 ช่วงที่1ช่วงที่2ช่วงที่3อ่ะ f5 อยู่ในช่วง1 2หรือ3ครับเลข5
อยู่ในช่วง
3ดีมากเพราะนั้นก็ต้องใช้สมการล่างสุดนะครับทันไหม คำตอบคือ-5อ่ะ f เท่ากับ-1อยู่ในช่วงไหนครับ1 2หรือ3 f เท่ากับ-1อยู่ในช่วงที่2เพราะนั้นคำตอบคือ0 f เท่ากับ square root 3 root 3มีค่าอยู่ที่ 1.732 โดยประมาณอยู่ในช่วงไหนครับ1 2หรือ3ลบ root 3คือคำตอบ f เศษ1ส่วน2อยู่ในช่วงไหนครับ f เศษ1ส่วน2อยู่ในช่วงที่2คำตอบคือ0ใช่ไหม f 3อยู่ในช่วงที่3คำตอบก็คือ-3 f -2อยู่ในช่วงแรกใช่ป่ะช่วงที่1คำตอบก็คือเท่าไหร่วะ-4 -4เจอ-3เป็น-7ข้อ5ตอบ-7จบไหม จบไหม นะฮะตามนั้นนะ